เพราะขยะมันไม่มากองลุมแล้วมันบ้านใครบ้านมันนัดเวลาเก็บอยู่หลายชุมชน น้ำมันลดลงทันทีนะครับเขตปลอดถังขยะทำให้เราได้ข้อคิดว่าทำไม เราต้องเอารถหกล้อมานั่งเก็บขยะทีละบ้านทีละบ้าน ทุกวันนี้เนี่ยเขตชุมชนเมืองชั้นในซึ่งมีประชากรหนาแน่นผมใช้มอเตอร์ไซค์สองคันวิ่งเก็บ ค่าน้ำมันนี่หายไปเดือนเป็นร้อยลิตรนะครับลดลงไม่ใช่หายถูกขโมยนะ อันนี้ก็เป็นภาพ เอามอเตอร์ไซค์วิ่งเก็บ นั่นอาจจะบอกโอ้โหเมืองแกลงนี่มันสำเหมาจริงๆโคตรจน นะครับเปลี่ยนจากหกล้อชะลอยสงสัยงบประมาณมันจะขาดดุลป่นปี้ นะครับแต่ผมบอกท่านเลยผมรวยขึ้น เพราะค่าพลังงานผมลดลง ใครมาบอกให้เราต้องใช้รถหกล้ออย่างเดียวแล้วครับ โอ้โหนี่มาถูกต้องเลยนะเนี่ยบริษัทนี่เสนอขายคันหนึ่งสองล้านกว่า ถูกกฎหมายครับ แต่ว่าถ้าจะออกแบบมอเตอร์ไซค์สักคันหนึ่งเนี่ย ทำได้ไหมครับพวกเราครับ ไม่ได้ฮะ ต้องไปอะไรครับเข้าแผน ประชุมคณะกรรมการแผน นะครับแล้วก็ตั้งงบเข้าสภาประกาศจัดซื้อจัดจ้างหกเดือนเสร็จไหมครับไม่เสร็จ ทำขยะครับขยะเป็นเงินแล้วเอาเงินเนี่ยไปซื้อ หลีกหนีออกจากระบบเฮงซวยทั้งหลาย นะครับก็ ผมก็ใช้เงินค่าขยะนี่แหละครับซื้อ ซื้อไปซื้อมาวันนี้ค่าขยะผม นะครับ สามารถจะซื้อทรัพย์สินครุภัณฑ์ต่างๆตั้งแต่เล็กๆอย่างมอเตอร์ไซค์นะครับยันรถหกล้อแล้วก็อุทิศให้เป็นทรัพย์สินของทางราชการไป เอ่อจะอุทิศเงิน ท่านผอ.กองคลังกรุณาแนะนำผมบอกว่าไปไว้ในหมวดเงินอุทิศ เงินรายได้จากขยะนะครับทำไมฮะ งบประมาณรายจ่ายเวลาเราตั้งมันมีหมวดประมาณการรายรับจากค่าขยะไหมครับ ไม่มี มีแต่หมวดรายจ่าย แล้วให้ไปไว้หมวดหมวดเงินอุทิศโอ้โหผมไม่มีราคาเลยนะเนี่ย หมวดที่มีเงินผู้อุทิศให้หรือบริจาคให้ มันไม่มีศักดิ์ศรีเลยนะผมซื้อของให้ดีกว่า นะครับก็ก็ทำกันอยู่อย่างนี้แหละครับไอ้มอเตอร์ไซค์แซงสำเร็จเนี่ย สองพันสี่ร้อย นะครับ วางได้สองถังผมก็ไม่เชื่ออีกว่ามอเตอร์ไซค์คันหนึ่งจะวางได้สองถังผมก็มาดัดแปลงทำเป็นสี่ถัง ออกวิ่งเก็บกลางคืน ทำงานกลางคืนทั้งหมดนะครับชาวบ้านพึงพอใจเพราะเสียงไม่ดัง ควันไม่เยอะ บีบอัดแล้วน้ำไม่ย้อย นะครับอันนี้ก็เป็นข้อคิดผมยังใช้เครื่องมืออีกหลายตัวนะครับท่านพยายามจะมองให้มันเป็นภาพหน่อยเช่นจุลินทรีย์ไส้เดือนนะครับแล้วก็เรื่องปุ๋ยหมักเดี๋ยวท่านไปดูของจริงนะครับกระต่ายอันนี้ไม่ใช่หมาจิ้งจอกอันนี้แพะ นะครับแล้วก็มีเป็ดแล้วก็มีหมูอะไรต่างๆก็พยายามจะวาดให้มันเหมือนมันไม่เหมือนนะฮะ ทางซ้าย เรื่องขยะ ท่านจัดการกับคน แต่ผมบอกท่านได้เลยนะครับจัดการยากมาก การจัดการกับประชาชนในพื้นที่อย่างที่เมื่อวานเห็นมีคนบอกว่าอาจารย์เขายังพูดท้าทายกับเราแต่เราต้องไม่ทิ้งนะ บนพื้นฐานที่ว่าสังคมเราไม่ใช่สังคมพระศรีอริยเมตไตร การร่วมมือร่วมไม้เนี่ยของคนเนี่ยมันไม่เท่ากัน คนเราก็ทำครับเขตปลอดถังขยะขยะแลกแต้มอะไรว่ากันไปนะครับแต่ต้องไม่แค่นั้นครับ ท่านต้องวางระบบการจัดการภายในองค์กรของเราด้วย นะครับท่านดูภาพขวาครับสายพานคัดแยกขยะ ได้ขยะที่มีมูลค่ามหาศาลมา เวลาเราอยากมีการคัดแยกขยะท่านนึกถึงอะไรครับ ถ้าเป็นผู้บริหารก็คงจะนึกถึงว่ากูจะเข้าช่องไหนดีกูจะไปหาสสคนไหนไปหารัฐมนตรีคนไหนดี เพราะว่าระบบของเราไม่ส่งเสริมให้เราคิดเอง อย่างที่ผมเปรียบเทียบให้ท่านฟังระหว่างหกล้อคันหนึ่งสองล้านกว่าท่านซื้อถูกกฎหมาย แต่ถ้าท่านคิดอยากจะเอามอเตอร์ไซค์เก็บนี่ <laughs> ตีความกันให้วุ่นเลยกฤษฎีกามากันเพียบเลยตั้งแต่ตั้งแต่ผอ.กองยันผอ.กองคลังยันรองปลัดยันปลัด เลยกลายเป็นประหลาดไป เพราะทำอะไรไม่ได้ เพราะนั้นเนี่ย สายพานที่เมืองแกลงทำอยู่เส้นหนึ่งขนาดนี้ประมาณ สองแสนสามหมื่น บาทเดี๋ยวท่านไปดูนะครับ ผมก็ใช้เงินค่าขยะตัวนี้แหละครับ ในการซื้อมัน ไม่อยากอยู่กับระบบ ไม่อยากยุ่งกับระบบไม่ได้นอกกรอบในกรอบนะครับผมยังไงก็อยู่ในกรอบของการทำงานในฐานะนายกเทศมนตรีอยู่แล้ว แต่มันต้องคิดอะไรที่มันเป็นประโยชน์ต่อบ้านเมือง ผมก็แปลกใจเหมือนกันว่าทำไมคนในระบบเขาไม่ค่อย ไม่ค่อยจะ คิดอะไรกันยังไง นะครับเพราะนั้นวันนี้ท่านไปดูแล้วท่านตั้งคำถามเยอะๆภาพกลางครับก็คือ สิงสาราสัตว์ทั้งหลายที่ ผมใช้ ในการจัดการของเสียซึ่ง <coughs> มันเป็น ท่านจะเชื่อผมหรือไม่ก็ได้นะครับผมก็จะบอกว่ามันเป็นสิ่งที่โลกสร้างไว้ให้เรา มาแต่ดึกดำบรรพ์มันเป็นของมนุษย์นะเพียงแต่ว่าเรา พอเรารู้สึกว่ามันต้องใช้เครื่องมือ เราจะเลิกเลิกนึกถึงสิ่งเหล่านี้ทั้งๆที่สิ่งเหล่านี้เนี่ยมันช่วยงานเราได้ชนิดที่ อย่างที่คุณธาลีบอกเงินเดือนก็ไม่เอา ถุงเท้าบูทรองเท้าบูทก็ไม่มี ประกันสังคมก็ไม่ต้องนะครับนินทานายกลับหลังก็ไม่มี ไม่ทำงานก็ไม่มีเพราะไม่ทำงานก็ตาย ใช่ไหมฮะทำไมเราไม่สร้างโหมดเหล่านี้ขึ้นมา อายอะไร มันล้าหลังแล้วท่านกินอะไรล่ะครับ ถ้าท่านบอกว่าสิ่งเหล่านี้มันเชยมันล้าหลังเราก็กินมันอยู่กินความล้าหลัง นะครับเพราะนั้นเนี่ย สิ่งเหล่านี้ให้คำตอบอยู่ ปลายทางเหมือนกันหมดคือปุ๋ย เพราะนี่เป็นเป็นโหมดของโลกครับ โหมดของโลกเนี่ยสร้างทุกสิ่งทุกอย่างมาสุดท้ายแล้วเนี่ยให้เป็นปุ๋ยบำรุงดินให้โลกสร้างอาหารกลับมาให้เราอีกที นะครับเดี๋ยววันนี้ท่านไปดูแล้วกันนะครับ อันนี้ก็เป็นเป็นกล่องนมนี่กล่องนมก็มาอีกแล้วนะ มีโรงเรียนอยู่ในเขตเทศบาลประมาณสิบโรงเรียน แต่กล่องนมเนี่ยในสามอำเภอมีประมาณหนึ่งร้อยห้าโรงเรียน ในหนึ่งร้อยห้าโรงเรียนประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ จะไหลไปลงหลุมที่เมืองแกลง ผมก็วิ่งรับซื้อสามอำเภอครับหนึ่งร้อยห้าโรงเรียน ไม่ถาม ไม่ถามว่าวิ่งนอกเขตทำได้เปล่า ทำเลยเพราะถ้าถามแล้วทำได้ไหมครับ ทำไม่ได้แต่ว่าไม่เคยคิดเลยไอ้คนที่บอกทำไม่ได้ว่าที่สุดแล้วมันจะไปนอนอยู่ในหลุมเมืองแกลงหนึ่งร้อยห้าสิบปี กล่องนมเนี่ยครับ นี่ผมก็วิ่งซื้อมันซื้อสามบาทมาขายห้าบาทซื้อสามบาทมาขายห้าบาทเที่ยวหนึ่งประมาณสิบตัน นะครับไปส่งที่บางพลีถ้าเกินสิบตันก็โดนทางหลวงปรับประมาณพันหนึ่ง นะครับทางหลวงก็จะเอา ห้าพัน ก่อนถ้านายกโทรไปก็อ่ะตีตั๋วเด็กแล้วกันไหนๆจับแล้วพันหนึ่ง นะครับก็ประมาณอย่างนี้ นะเพราะนั้นเนี่ย ข้อจำกัดต่างๆเหล่านี้ผมผมถามว่าเรากลัวอะไร ในใจมาทันทีเลยครับตัวอักษรสามตัวสตง เดี๋ยวก็ต้องพูดแต่ไม่พูดหรอกว่าสตงไม่ใช่พ่อเพราะเดี๋ยวไม่มีแผ่นดินอยู่ นะครับ กลัวทำไม เหตุผลชี้แจงได้ตั้งเยอะ ใช่ไหมครับ มันต้องชนะกันด้วยเหตุผล มันไม่ใช่ชนะกันด้วยระเบียบระเบียบมีหน้าที่ไว้ส่งเสริมให้เราทำงานให้เรียบร้อยต่างหาก นะเพราะนั้น กระบวนการต่างๆเหล่านี้ซึ่งวันนี้ที่ทราบว่าท่านไปดูแล้วท่านจะมีการบ้านเนี่ยนะครับ ผมก็บอกเลยว่า ขยะมันมีหลายชนิดแต่ถ้าเป็นขยะอินทรีย์เนี่ยท่านใช้เครื่องย่อยมีชีวิตหรือเครื่องแยกที่มีพลังงานเนี่ยเครื่องแยกที่ใช้พลังงานเนี่ยนะครับ เอ่อมันคืนปุ๋ยสู่ดินนะครับแล้วก็ดินเนี่ยสร้างอาหารให้กับเราวงจรชีวิตมีเท่านี้เองไม่ได้มีอะไรซับซ้อนเลยนะครับ อันนี้เป็นไขมันซึ่งเป็นพลังงานทางเลือกอีกทางหนึ่ง ที่แกลงนี่สร้างบ้านใหม่ต้องติดตั้งถังดักไขมันนะครับเป็นเทศบัญญัติตั้งแต่ปีสี่เก้าเนี่ย เพราะนั้นตามร้านอาหารต่างๆนี่ไขมันเยอะมาก ไขมันลงท่อไปลงไหนต่อครับลงคลอง ไขมันพ้นอ่างซิงค์หมดหน้าที่ชาวบ้านไหมครับหมดหน้าที่แต่ไม่หมดหน้าที่เรา ไอเราอยู่กองสาธารณสุขก็แจกเกียรติบัตรกันมันเลย <laughs> อบรมสามร้อยคนนายกก็เซ็นมันสามร้อยใบนะครับแต่ลืมไปว่าใต้ใต้ท่อระบายน้ำนี่ยังมีแต่สิ่งโสโครก นะครับเพราะฉะนั้นไขมันนี่วันนี้ท่านก็ไปดูมันจะเป็นเชื้อเพลิง กากคือเชื้อเพลิงนะน้ำมันนี่ติดไฟ ก็เอาไว้แจกชาวบ้านแล้ววันนี้นะครับ อ่ะเศษอาหาร บนจานอาหารนี่เรียกว่าอาหาร ของที่เหลือจากจานอาหารที่เรากินอิ่มแล้วเรียกว่าอะไรครับเศษอาหารท่านกินอะไรครับกินพลังงาน ผมกินพลังงานเมื่อเช้ากินโจ๊ก ทำให้ผมมีแรงพูดกับท่าน ท่านกินกินอาหารคือกินพลังงานเมื่อเป็นเศษอาหารแล้วมันยังมีพลังงานแฝงอยู่ เพียงแต่ท่านเอามันไปอยู่ในที่ที่มันถูกมันควรนะครับมันจะเกิดเป็นพลังงานอีกทีหนึ่ง นะครับผมเอาไปเข้าไบโอแก๊สครับ เอาไปหมัก นะครับ เอ่อวันนี้ท่านไปดูบอลลูนนะครับ ความจุวันหนึ่งประมาณสี่ตันกว่าเศษอาหารเนี่ย ผมผม อึ้งไปเลยนะครับ เมื่อปีที่แล้วที่กรมพลังงานมาสร้างไว้ให้เพราะขยะผมมีที่ไปทั้งหมดแล้ว นี่วันหนึ่งต้องการสี่ตันกว่าผมจะไปหาที่ไหน วิ่งไปเก็บเทศบาลข้างเคียงเอ๊ะค่าพลังงานมันจะคุ้มกันหรือเปล่า เพราะนั้นผมก็ลองมาดูสิ่งใกล้ตัวนะครับโรงจอดรถเนี่ยครับ โรงจอดรถขยะผมทำใหม่เลยจับพื้นที่ slope ลาดเอียงแล้วก็เก็บน้ำขยะทุกคัน เอาไปทำแก๊สมีเทน เนี่ยครับ ให้มันมาไหลรวมกัน พอรถจอดเทียบปุ๊บไอ้คันไหนที่ไม่รั่วส่วนใหญ่รั่ว หมูก็รู้นะครับมันเค็มขยะเนี่ยนะครับคันไหนไม่รั่วเราก็ลองออก ออกไปทำมีเทน คันไหนรั่วเราก็ไหลไปรวมกัน เครื่องอัดกล่องนมกล่องถุงพลาสติกอัดไฮดรอลิก ปึ้งเดียวเนี่ยนะครับน้ำนมนี่กระเด็นกระจายกระดอนเละเทะเลยนะครับ เหม็นมากเลยแต่ก่อนนี่เดี๋ยวนี้เก็บหมดเลย นะครับเอาไปหมักแก๊สมีเทน ปุ๋ยหมัก ความชื้นในผักคือพลังงาน นะครับพอบดละเอียดเสร็จปุ๊บเอามาตากเอาไว้แบบนี้ครับ คืนหนึ่งท่านได้น้ำเยอะเลยเอาน้ำไปทำมีเทนนะเอาเอาเนื้อไปทำปุ๋ยหมัก ลานคัดแยกขยะในบ่อน้ำเสียบ่อน้ำเสียวันนี้คือบ่อพลังงาน เอาไปทำแก๊สได้ในอัตราส่วนที่เหมาะสม นะครับ บ่อน้ำเสียนี่ก็คือบ่อพลังงานนั่นเอง นะนี่ก็คือให้ท่านดูว่ามันใช้งานได้จริงนะครับ เล้าหมูแต่ก่อนนี่ผมเลี้ยงหมูหลุมเลี้ยงกระดินนะครับผมได้แต่ปุ๋ยเดี๋ยวนี้ผมเลี้ยงบนปูนนะครับผมได้ผมต้องการทุกอย่างจากคอกหมู ทั้งน้ำทั้งเนื้อเอาหมดครับ เอาไปทำปุ๋ยเอาไปทำมีเทนได้เสร็จแล้วทั้งหลายทั้งปวงนี้เอามาเข้าเครื่องปั่นมูลิเน็ก ปั่นจนกลายมาเป็นน้ำอย่างนี้น้ำนี่คืออะไรครับ เป็นน้ำพลังงาน เอามันไปหมักอยู่ในบอลลูนครับ มันให้ให้อะไรครับให้แก๊สมีเทน นี่เปลือกทุเรียนนะครับ อันนี้เป็นเครื่องยนต์ยี่สิบแรงม้าเนี่ยเปลือกทุเรียนนี่เพิ่ง เพิ่งทำได้ปีนี้ บดละเอียดแบบนี้เลยครับ ลูกมะพร้าวอ่อนอะไรต่างๆเนี่ย มีแต่แป้งฮะแป้งนี่เวลาบูดนี่โอ้โห กลิ่นสุดยอดเหมือนกัน นะครับธาตุอาหารสูงมากเรากินทุเรียนเรากินแต่เนื้อนะครับแต่จริงๆแล้วของดีมันยังมีอยู่ที่เปลือก ก็เอามาทำเพราะนั้นวงจรต่างๆตามภาพเนี่ยครับ มันก็จะได้เป็นแก๊สมีเทน แล้วก็เอาความร้อนนั้นมาใช้ที่โรงฆ่าสัตว์ของเรา ท่านดูสิครับต้นทางอยู่ที่ไหนครับ ของเสีย ของเสียกลายเป็นไฟได้ไหมครับเป็นไฟได้เพราะนั้นในของเสียนี้มีพลังงานครับเรากินอะไรนะครับเรากินพลังงานทั้งนั้นเลย อันนี้ก็เป็นไบโอแก๊ส ข้อสำคัญก็คือว่าน้ำเสียต่างๆหลายๆแหล่งเหล่านี้ครับ หลังจากเรารีดเอามีเทนออกมาแล้วรอบหนึ่งเนี่ยเราได้เป็นอะไรครับ เป็นปุ๋ย เป็นปุ๋ยน้ำผมขายน้ำประปาลูกบาศก์เมตรหนึ่งหกบาทแต่ผมขายน้ำเสียเหล่านี้ลูกบาศก์เมตรละสี่สิบบาท ผมขายน้ำประปาผมต้องส่งท่อไปถึงบ้านเลยแต่ว่าน้ำตรงนี้อยากได้ต้องมาดูดเอาเอง สี่สิบบาท เต็มสิบสองลูกบาศก์เมตรในบ่อนี้นะครับผมได้ละสี่ร้อยแปดสิบบาททันที วันนี้ยังตอบไม่ได้ว่าทำไมน้ำเสียแพงกว่าน้ำดี นะครับแพงกว่าหกเท่าครึ่ง ก็เอาไปใช้ในกิจการต่างๆเกษตรกรบ้างอะไรบ้างนะครับเพราะฉะนั้น ในบอลลูนลูกนี้เนี่ยมันมันมี ขยะเศษอาหารนะครับขยะจากรถขยะน้ำต่างๆเหล่านี้นะครับเดี๋ยวท่านเราไปดูของจริง อันนี้เป็นหมูเชือดนะครับไฟที่ใช้เชือดหมู ขนาดนี้ครับ ก็ใช้งานได้อยู่ทุกวัน โรงโรงฆ่าสัตว์นี่กำลังปรับปรุงอยู่นะครับตอนนี้เดี๋ยววันนี้ไปดูแล้วกัน นี่ข้อสำคัญก็คือว่าปัญหาคือแก๊สผมเหลือ แก๊สผมมีวันหนึ่งประมาณ สิบเอ็ดลูกบาศก์เมตร นะครับขั้นต่ำแก๊สเหลือนี่ปีนี้ก็เลยไปทำเครื่องยนต์ โตโย